ผมสินจากบริษัท Ford วี ไอ พี Auto Group อุบลราชธานีนะครับ วันนี้จะมารีวิวชุดแต่ง Victor กับเจ้า Ford Everest Wildtrak สีขาวคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับ ตัวนี้นะครับกระจังหน้าของเรานะครับ จะมาพร้อมด้วยไฟสี่เหลี่ยมคู่นะครับ ไฟ สาม เม็ด นะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตนะครับ ที่จะมีรูเซ็นเซอร์ที่ตรงกับสเกิร์ตนะครับ ด้านข้างของเรานะครับ จะมีคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ที่รองรับพอดีกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ของเราลูกค้าจะใส่ยางโตโยไทนะครับ แล้วก็มีคาลิเปอร์ครอบดิสเบรกนะครับ สีแดงที่ให้สวยงามนะครับ สำหรับ ด้านบนนะครับ ลูกค้าจะให้ wrap ครึ่งคันนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ wrap ราวหลังคาด้วยนะครับ เบ้ารองมือจับและที่ครอบนี้นะครับ ก็ใส่เป็นสีดำเงานะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีครอบไฟเบรก แล้วก็ wrap ไฟเบรกคำว่าเอเวอเรสต์คาดยาวนะครับ สปอยเลอร์หลังก็ wrap เป็นสีดำเงานะครับ สเกิร์ตท้ายนะครับก็จะเป็นท่อตัวนี้นะครับเป็นท่อหลอกนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ ข้างในนะครับเราติดฟิล์มนะครับ ด้านข้างตรงนี้ลูกค้าพิเศษหน่อยครับ ลูกค้าสั่งด้านหน้านะครับ ติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งผู้โดยสารติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝั่ง ฝั่ง คนขับนะครับ ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมืดนี้แปลกๆหน่อยนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับชุดแต่งเจ้าวิกเตอร์นี้นะครับ สามารถใส่กับ เอเวอเรสต์ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเทน รุ่นสปอร์ต รุ่นไทเทเนียม รุ่นไทเทเนียมพัท หรือว่าเป็นรุ่น Everest Wildtrak รุ่นนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ สนใจก็สอบถามมาที่สินได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างและ ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างครับ ขอบคุณครับ